สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับช่อง ALPHA NEY 118 นะครับ วันนี้นะครับจะนำ Beretta Px4 นะครับ มาทำการถอดประกอบนะครับแล้วก็ทำการล้างนะครับ คร่าวๆนะครับไม่ได้ถอดละเอียด แค่ล้างเฉพาะที่มันสกปรก นะแล้วก็ จุดที่ควรหยอดน้ำมันนะครับ อันดับแรกนะครับวิธีถอดสไลด์ก็เหมือนก๊อกเลยนะครับ ดึงสไลด์กลับมานิดนึงแล้วก็ดึงคันปลดสไลด์นะครับนี่คือ guide rod นะครับ guide rod จะหน้าตาแปลกๆนิดนึงนะครับแล้วก็ลำกล้องของ Beretta Px4 นะครับจะเป็นแบบหมุนๆนะครับลำบิดได้นะครับนี่คือ frame นะครับ ส่วน frame นี้ไม่ได้เป็นจุดที่ต้องเน้นเรื่องความสะอาดอะไรมากมายนะครับเพราะว่า พวกคราบคาร์บอนคราบเขม่ามันไม่ค่อยได้ลงมาถึงข้างล่างชุดลั่นไกนะครับ ที่ควรทำความสะอาดก็มีแค่พวกขี้ไคลขี้มือนะครับขัดตรงพวกร่อง stippling ที่ว่ามีขี้ไคลขี้มือติดนะครับ ไม่ต้อง ไปยุ่งอะไรกับมันมากมายนะครับเพราะว่าปืนบางกระบอกมัน กลไกค่อนข้างซับซ้อนนะครับต้องทำการศึกษามาก่อนนะครับก่อนจะทำการรื้อได้นะครับไม่ใช่ว่าไปรื้อสุ่มสี่สุ่มห้าประกอบกับไม่ได้นะครับ ก็ทำการหยอดน้ำมันนะครับเล็กน้อยตาม พวกที่รับ กับสไลด์นะครับพวกตัวประคองสไลด์พวกชุดลั่นไกนะครับ ชโลมน้ำมันนิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ชโลมตรงไกด์รอดนิดหน่อยครับไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเลอะ นะครับแล้วก็ตรงจุดที่หมุนกับลำกล้อง ก็ควรหยอดน้ำมันนิดหน่อยเหมือนกันนะครับเพื่อความลื่นไหลในการทำงาน นะครับ กระบอกนี้ไม่ได้ล้างมาเป็นระยะเวลาประมาณหลายเดือนแล้วครับประมาณ6เดือนถึง7เดือนนะครับ ไม่เคยล้างไม่เคย ทำความสะอาดนะครับแต่ปืนก็ยังทำงานสมบูรณ์ดีนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการติดขัด แต่อย่างใดนะครับ ก็ใช้โซเน็กครับในการ ล้างคราบเขม่าคราบคาร์บอนนะครับ แล้วก็ใช้แปรง ใช้แส้ทำความสะอาด นะครับถูเข้าไปในลำกล้องนะครับ ถ้าปืนยิงมาเยอะก็ถูนานๆหน่อยนะครับ แต่กระบอกนี้ก็ไม่ได้ยิงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็ ยิง พอประมาณนะครับ ก็เช็ดพอประมาณแล้วก็ชโลมน้ำมันเอาไว้นะครับเพื่อป้องกันสนิม เพื่อไม่ให้สนิม เข้าไปในเกลียวลำกล้องในลำกล้องนะครับลำกล้องนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ ก็ทำความสะอาด นะครับ ทำความสะอาดชโลมน้ำมันอะไรเสร็จก็เช็ดให้มันหมาดๆนะครับ มันจะได้ไม่ เลอะนะครับจะได้ไม่เปียก จนเกินไปนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบล้างปืนแล้วไม่ชอบให้ปืนชุ่มไปด้วยน้ำมันนะครับ ผม จะเช็ดให้แห้งแล้วก็ให้ข้างในพวกกลไกมันมีน้ำมันหล่อลื่นแต่ไม่ชอบให้มันเปียกชุ่มนะครับ นี่ก็ ขัดตรงที่เป็นร่องถูกับเฟรมนะครับเพราะบางทีมันมีเศษดินเศษฝุ่นบางครั้งก็เป็นทรายนะครับติดอยู่ในซอก นะครับแล้วก็ส่วนศูนย์นี้ ส่วนมากนะครับที่เจอปืนหลายกระบอกนะครับศูนย์จะเป็นสนิม เยอะนะครับหลายกระบอกมากโดยเฉพาะศูนย์ที่เป็นเหล็ก นะครับจะเห็นบ่อยมากเลยว่าศูนย์เป็นสนิม ก็ ชโลมน้ำมันให้มันโดนน้ำมันหน่อยนะครับ มันไม่มีผลต่อการใช้งานอะไรมากมายครับแต่แค่เรื่อง ความสวยงามนะครับบางทีเราเห็นแล้วเราขัดใจนะมันเป็นสนิมนิดๆหน่อยๆตรงศูนย์ เราควรทำความสะอาดมันบ้างนะครับเพราะบางทีมันอาจจะเป็นจุดที่ เลอะเหงื่อ จากการที่เราพกนะครับ แล้วเราไม่ได้เช็ดเหงื่อเรามันก็ทำให้เกิดสนิมขึ้นได้นะครับ หยอดน้ำมันอะไรชโลมอะไรเสร็จแล้วตามจุดต่างๆนะครับก็ประกอบคืนนะครับ ลำกล้องของ PX4 นะครับค่อนข้าง ที่จะใส่ยากนิดหน่อยนะครับต้องมีเทคนิคนิดหน่อยนะครับ แรกๆผมถอดกระบอกนี้ ครั้งแรกก็งงเหมือนกันนะครับอะไรของมันก็ไม่รู้หมุนไปหมุนมานะครับไม่เคยเจอไม่เคยพบนะครับ เพิ่งมาเจอกระบอกนี้ ว่าทำไมลำกล้องมันหมุนไปหมุนมาได้นะครับ แต่พอศึกษาไปสักพักก็ ทำความเข้าใจก็เข้าใจนะครับ กลไกของมันก็ไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากแค่เราต้องทำความเข้าใจครับศึกษาปืนแต่ละกระบอกมัน ไม่เหมือนกันนะครับ ปืนแต่ละกระบอก บริษัทเขาจงใจทำให้แตกต่างนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับ บางอย่างก็ดีบางอย่าง ก็ดีนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน เจ้าของก็เขาอยากจะทำให้ดีแหละครับแต่บางทีเราอาจจะไม่ชอบนะครับ เหมือน PX4 บอกเนี้ยผมไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือตรงปุ่ม เซฟนะครับที่อยู่บนสไลด์นะครับบางทีเราขึ้นลำขึ้นอะไรแล้วมัน ผมรู้สึกว่ามันบาดนิ้วบาดมือมันเจ็บนิ้วนะครับเนี่ยครับ Guide rod ที่มันหน้าตาแปลกๆนะครับ มันก็ ค่อนข้างจะทำความเข้าใจ กันเยอะนะครับ กว่าจะใส่ได้ กว่าจะเข้านะครับ ก็งงอยู่พอสมควรนะครับ พอดีกระบอกนี้ผมไม่ใช่เจ้าของด้วยนะครับ ก็อาจจะมีงงๆมึนๆบ้างนะครับ แต่ก็พอทำได้ครับทำได้ ถ้าเราศึกษาแล้วก็ทำได้นะครับ มันไม่ได้ยากนะครับ ของพวกนี้มันออกแบบมาเพื่อให้ถอดได้ใส่ได้ครับ มันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถมนุษย์หรอกครับ คนที่ทำก็เป็นมนุษย์เหมือนเรานะครับ เมื่อชโลมน้ำมันอะไรเสร็จแล้วก็เช็ดให้มันแห้งนะครับ เวลาขึ้นลำเวลาใช้งานนะครับ มันจะได้ไม่ลื่นไม่หลุดมือนะครับ ให้มันเปียกเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ แต่บางคนก็ชอบนะครับ แต่ผมไม่ชอบเลยให้ปืนเปียก นะครับ ผมว่ามันลื่น เวลาขึ้นลำรีบๆขึ้นลำรวดเร็วแล้วมันลื่นมือมากเลยนะครับ เราควรจะเช็ดให้มันแห้งทั้งกระบอกนะครับ เพราะว่าข้างในเรา หล่อลื่นไว้แล้วนะครับ ข้างนอกก็ควร เช็ดให้มันแห้งให้มัน ไม่เปียกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการถอดล้าง PX4 ขั้นตอนก็คือเหมือนกล็อกนะครับ ถอยสไลด์กลับมานิดนึง แล้วก็ดึงคันปลดเซฟลงมานะครับ แล้วมันก็ จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายนะครับ แต่ข้อควรระวังก็คือตรง ลำกล้องแล้วก็ guide rod นะครับ ค่อนข้างจะงงนิดนึงนะครับ แล้วก็จุดเด่นก็คือ ลดเซฟ ลดแล้วมันจะลดนกหลบเข็มไปด้วย